ถ้าถามว่าปู่สุขชุดที่ผมเก็บไว้เหลืออะไร ครับ อันนี้อยู่กับผมมายาวนาน ใครเคยเห็นบ้างก็ชุดที่ได้มาจาก
อุ้ย
จ่าเจ๋ง
อืม
เอาง่ายๆนะ บอกเลย อันเนี้ยนะ
พี่เขาเรียน
ต้องใช้เลื่อยตะเหล็กตัดอ่ะ
โอ้โหแกงจัด
อันนี้ใช้เลื่อยตะเหล็กตัดนะฮะไม่ใช่เลื่อยเหล็กเลื่อยฉลุ
อืม
ตัดแล้วหัก
ครับ
เพราะอะไรถ้าหักกลัวบิน
อืม
นี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่า ผงยา เนี่ยถ้าคุณไปดูประคำปู่สุขก็จะเจอผงแบบนี้
ครับ
นี่เอาง่ายๆเก๊ไม่มีทำ พอไม่รู้จะทำมาทำไมหรือทำมาขายใครแต่แท้เขามีแน่แท่งยาแบบนี้ปู่บุญมีพ่อแก้วมีพ่อแก้วเครือวันนะมีเขาเรียกท่องแท่งยาอินทเนต
อืม
นะ
แกง
เอาว่าเห็น คุกลักแล้วผงพุทธคุณแบบนี้ ชัดเจนสบายใจ
ใช่
อันนี้คือตัดใหม่ อันนี้คือเก่า นี่แท้เลยไหม สบายใจนะพิมพ์ก็เป็นพิมพ์ปูสุก นะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าผมจะใช้อ่ะ ผมต้องตัดแหละ
อืม แบ่งไหมครับเก่าจนแกร่งมาก
บัญชีเดียวอัครวัตรสายเทียนครับ เนี่ย อันนี้อันนี้ชัดเจนที่สุดแล้ว
อืม
อ่ะ
หน่อย
ก็แสดงว่าปู่สุขต้องมีพระเนื้อผงนี้และจริงๆผงเนี้ยก็คือผงเดียวกับปิดตาพุงป่องแหละ
อืม
เห็นไหมปิดตาพุงป่องหลวงปู่สุขที่แพงๆคุกลักอ่ะ
อืมอืม
หลายๆแสนน่ะ กับผิวอย่างเงี้ย แต่นี่คือเนื้อในอันนี้อันนี้คือเนื้อเดิมอันนี้คือเนื้อที่ตัดแล้วหัก มีครับพี่นัทพี่จิก นะครับ โอ้อันนี้ ถ้าวันหนึ่งผมใช้จริงๆผมตัดจริงนะ แต่ตัดปุ๊บคนก็จะหาว่าเก๊ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปิดตาเอาง่ายๆนะ คุยองค์นี้กัน มีปูสุกให้องค์หนึ่งอ่ะองค์นี้เอาแบบแฟร์ๆสบายๆเลย เนี่ยนะไม่ต้องตกใจเลยผมเอาสองหมื่นสอง สองหมื่นสองพันบาทหลวงปู่ศุขพิมพ์นี้ก็คือถ้ายุคต้นจะเป็นเนื้อนี้หมด
ใช่
ครับ
อันเนี้ยจะมีที่เป็นหลังฝังตะกรุดด้วย
อืม
อันนี้ไม่ฝัง
ครับ
เอาให้สบายใจ นี่หลวงปู่ศุขหยิบเนื้อมาส่องเอ้ยอันนี้มีจานด้วย
อืม
อ่าหยิบเนื้อมาส่องอันนี้สบายใจ แค่บ้าเนื้อออกเป็นอะไรแก่ชินชินเดียวกับอะไรชินเดียวกับโพธารามอะ
ใช่ลงกล้องหน่อยครับ
ลงให้
ประมูลครับอยากสู้ราคา
เอาเนี่ยสองหมื่นสองพันบาทเนี่ย นะครับให้แฟนเพจ สองหมื่นกว่าบาทยังซื้อเต่าปีสามหกไม่ได้เลย
ใช่ได้ปูสุก
เสียดายตังค์ไม่ได้พระ เก๋คืนเพิ่มให้ห้าหมื่น พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่มีฝังตะกรุดด้วยอันนี้ไม่ได้ฝัง ตัวจริงชัดเจน นี่ใส่ราคาช้าใส่ไข่ปลาด้วยฉะนั้นอันนี้แคปหน้าจอ แท้ไหมครับ อ่าแท้หรือเก๊ไปดูเนื้อ เวลาให้ถูกคนตกใจแฮะ เออเวลาให้ถูกคนตกใจ เออเอามาขอคอมเมนต์เกี่ยวกับปู่ศุของค์นี้หน่อย เนี่ย นะครับ อันเนี้ยไอ้แท้แท้แล้วจะบางคนบอกเฮ้ยทำไมถูกผมอยากให้ เพราะพระชุดนี้เนี่ยผมก็แบ่งไว้จนให้เพื่อนๆจนใครที่บอกมีตังน้อยตังน้อยเนี่ย เออและอันเนี้ยนะไปดูว่ามีพิมพ์ฝังตะกรุด
ครับ
มีมีแบบ ที่เอามาทำเป็นฝังตะกรุดแล้วก็มี อืมมีดอกจันข้างๆนี่ก็มี อ่าแต่อันนี้คือนะสบายใจ เนี่ยพระปู่ศุขชุดที่ผมเก็บไว้ในถุงนี้นะ ก็จะมีปิดตา อ่าแต่อันนี้เป็นนางชี
อืม
แล้วก็จะมีพ่อกาบ
อืม
สุพรรณ
ครับ
นี่คือชุดที่ผมเก็บไว้นะในถุงเนี้ยที่อยู่กับผมมานาน นะและอันนี้ก็จะมีอ่าปู่ศุขที่เหลือแล้วก็ชุดนี้ก็คือถ้าใครติดตามไลฟ์ผมมาหลายๆปีเนี่ยปู่ศุขผมเหลือเท่านี้แล้วอะ ไม่ได้มีความสามารถจะสรรหามา เพิ่มเติมให้ได้มากกว่านี้แล้ว นางชีพิมพ์ใหญ่ก็วัดนางชีก็คือของปู่เอี่ยมวัดหนังนั่นแหละเห็นไหมเนื้อเดียวกันเลย นะฮะโอ้โห happy birthday วันเกิดท่านประธานอย่าเจ็บอย่าจนมีคำอวยพรคำอื่นไหม กูติดตามเฟซมาสิบกว่าปีเพื่อนมึงก็อวยพรอย่างนี้ทุกคนอ่ะคือเปลี่ยนนิดนึงได้ไหมขอขอกูพิเศษนิดนึง อ่ะเอาพิเศษกว่านี้หน่อยได้ไหม แต่เพื่อนผมเพื่อนผม ปิดสองหมื่นสองพี่สุทิน ต้องขออภัยนะครับอันนี้จะบอกกับพี่สุทิน เอาสี่หมื่น ถ้าพี่สุทินเอาพิมพ์ปิดสี่หมื่นมา คือต้องบอกก่อนว่าสองหมื่นสองนะเป็นราคาที่อยากให้ใช้
ใช่
ตอนนี้ต้องขออนุญาตนานจนผมรู้สึกว่าพระปู่สุขถูกกว่าปิดกว่าปู่หลิวปลดหนี้เนี่ย ผม แบ่งให้ถูกจนคนคิดว่าเฮ้ยแท้หรือเปล่าแบบนี้ฮะ พี่สุทินปิดสี่หมื่นบาท งั้นพี่สุทินไม่ต้องโอนมาสองหมื่นอาสี่หมื่นโอนมาสองหมื่นห้าพอ
หมดพี่
โอนมาสองหมื่นห้าพันบาทพอ นะครับผมให้หลวงปู่ศุขสองหมื่นกว่าบาทรออะไรกันอยู่ แต่ยังดีนะที่พี่สุทินเขาปิดสี่หมื่น เอ่อแบบนี้เขาเรียกฟังแล้วคิดได้ นะฮะ นะนะมันมันปวดไงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้บอลเซียนพระนะใครเตะไม่ได้นะ จะไม่เปลี่ยนออกด้วยให้คานอยู่ในสนามก็ให้เตะพรุ่งนี้มีฟุตบอลเซียนพระที่สนามฟุตบอลสันขวานฟิตวิลเลจครับ แล้วแล้วแล้วเขาเจอกันด้วยไอ้คู่เนี้ยอยู่นะเจอกันด้วยเจ้าบิ๊กกับเจ้าโก้เนี่ยโอเคครับพรุ่งนี้นะครับอ่ะก็เรียบร้อยครับ อ่ะลากันด้วยปู่สุของค์นี้ให้เป็นองค์ดาราไว้พรุ่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรม ที่สนามสันขวานฟิตวิลเลจก็จะมี งานครบรอบสิบหกปีชมรมและงานวันคล้ายวันเกิดผมจัดที่สนามฟุตบอลสันขวานฟิตวิลเลจบ้านโป่งกิจกรรมช่วงกลางวันก็จะมีกิจกรรมนะ เขาเรียกอะไรนะเต้นเตะตัด
อ่า
ก็นะครับเตะก็คือมีกิจกรรมเตะฟุตบอล ตัดก็คือทีมงานหัวกล้วย อ่านะครับ ทีมงานหัวกล้วยนะฮะ นี่ มาตัดผมให้ฟรี
หมู่แปด
อ่าช่างตัดผมที่ดังสุดในประเทศ
วัยรุ่นหมู่
พรุ่งนี้ใครจะตัด เริ่มตั้งแต่เที่ยง ทีมงานหัวกลวย ยก ร้านตัดผมมาตั้งที่สนามฟุตบอลสันขวานฟิวเลต
อืม
ตัดให้ฟรี ใครอยากได้ทรงผมหล่อๆเท่ๆจากทีมงานหัวกลวยตัดให้ฟรี
Happy Birthday
ขอบคุณครับอ่าอันนี้ตัดเตะกับฟุตบอล
อ่า
เต้นสำหรับเต้นกลางคืนก็พบกับคอนเสิร์ตนะก็จะพบกับกิจกรรมคอนเสิร์ตอ่า พี่กบแท็กซี่ พี่เหน่งไวน็อต
อืม
พี่ชำนาญไซแอม
อืม
นี่พี่กบแท็กซี่ อ่าพี่ชำนาญไซแอมพี่เหน่งไวน็อตนี่ครบรอบสิบปีชมรมก็มาพบกัน
อืม
เต้นเตะตัดแล้วก็มีกิจกรรมแจกรถวีลแชร์ ให้กับผู้พิการ
อืม
ห้าคัน นะครับมีกิจกรรมแจกรถวีลแชร์ให้กับผู้พิการห้าคัน นะครับแล้วก็แจกทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่
สุดยอด
ทำมาโดยตลอด เพื่ออะไร ต้องบอกครับเพื่อให้รู้ว่าคนวงการพระเครื่องก็ทำเพื่อสังคม ไม่ได้น้อยกว่าคนวงการอื่น นะสำหรับวันนี้ผมต้องแพ้กราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับขอบคุณที่อวยพรวันเกิดทุกท่านนะครับสวัสดีครับ